สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับเซกาครับวันนี้ก็กายใน Anime Reaction เรื่อง Eromanga-sensei ตอนที่ 11 แล้วครับผมก็ Eromanga-sensei จะเป็นเรื่องแรกที่จบนะผมว่าเนื่องจากว่า 12 มันมาแล้ว <laughs> โอเคก็วิสเวลาดูแล้วครับผมมาเซลโต้คลิปพอไปจีมานิดนึงครับแล้วก็ความเบอร์ขอไปครับผมมา <coughs> มาครับผม สิ่งที่เห็นในโทรศัพท์นี้ ที่ ซากิริถามพี่ชายว่ากับกี่โมงอะไรเงี้ย <laughs> มาครับผม มา <coughs> ใจ โอเค แหมรอต้อนรับเลย แหมซากิริ ใจเย็น <coughs> ไม่ได้ชอบน้องสาวก็เถอะนะ ใจเย็นหน่อยเนี่ยสติผมมาเลยว่ะ จะต้อนรับไหม รอไหม ใจเต้นตุบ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 หน้าอึ้งเลย ผมนี่อึ้งเลย <laughs> กลัวดิ เสร็จแล้วก็ วิ่งใช่ไหม กลับที่เดิมมันยังไงว่าแล้วใจกล้าไม่พอ <laughs> ก็นั่นสินะ มาว่ะ อุ้ย มาว่ะ เดี๋ยวเกลี น่ารักว่ะ โคเมเนะน่าขอโทษนะผมอะไรเหรอน่าหนี <laughs> อะไรอะ มันสกีสวยขึ้นนะ แล้วก็อะไร นี่อุ้ย ซื้อมาฝากว่ะ ก็ โมสารเหรอ แต่ก็เป็นเรื่องโดนรักใช่ไหมล่ะ อ๋อเชิญไปทะเลแล้วว่ะ มันเขินว่ะอะไรวะ อย่าบอกนะ นั่นไงชายในตำนานกู กูรอแล้ว ไปตามไหม โอ้ยชุดว่ายน้ำผม ใจเย็นเฮีย ใจเย็น โอเคพอแล้วโอเคขอบคุณมาก ใจเย็นกูจะดิ้นแล้วเหี้ย จะเอลอยแล้วจะเอลอยแล้วกูจะบินสู่สวรรค์แล้ว เชิญไปด้วยกันครับผม เมื่อกี้เกือบเยโอแล้วเกือบชาชาฮิซึเกะแล้วมา โอเคมาครับ มาผม นั่นไง วาดรูปเตรียมไลท์ใช่ไหม วาดสวยๆนะซากิริ จะได้ภาพพวกภาพวาดของซากิรินะไม่รู้ทาง A1 เขาจะแจกว่า ทำอะไรแม่เอาใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอาเขามาเคาะประตูแล้ว อะไรอุ้ย อะไรล่ะ เอาพรุ่งนี้เหรอ อิซึมิมาสับเนเฟ เหรอ ด้วยกันเหรอ ไปสกายนะฮะกูว่าแล้ว ด้วยกันนี่ เด็กเขามีน้องใช่ไหม บากาตาบ้าผม เรื่องที่3เหรอ อ๋อ ดีบีมาสับมีเรื่องแรกไอการเดินทางใช่ไหมเรื่องที่2ก็หมาป่าสีน้ำเงินนะ เรื่องที่3ก็เรื่องนี้นะครับผม 5 ปีก่อนแล้วมั้ง อ๋อ ย้อนอดีตแล้วผม อันนี้เล่ม6นะฮะอันนี้เล่ม6ครับผม ร้องไห้อยู่นะนั่นเหรอ หน้าตาแม่งเหมือนกระเดะเลยสองคนนี้ ก็เป็นครอบครัวกันนี่นะ คุณแม่ด้วยเหรอ ฝากกันตาครับผม อ๋อ โชว์พุงทำไม <laughs> โชว์ร่องพุงทำไมร่องขาทำไมฮะสกิลิ กูจะกระโดดเข้าไปโลกสองมิติครับผมใจเย็นนี้ <laughs> ใจเย็นครับใจเย็นฮะ นันเดะครับผมอ่ะไม่ล่ะ อยู่หน้า แรดแรด จะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ อุ้ยไม่ไปโรงเรียนฮะ ไอ้นี่คุณพ่อคุณแม่หย่ากัน ของพระเอกแม่งแม่เสียฮะ ก็มีบ้างนะ ไงวะ ความรัก อุ้ยนั่นไง แม่นะฮะ แม่ลูกนี้ถอดแบบมาจากแม่เลยฮะต้นตำรับนี่แม่ใช่ไหมเนี่ยสกิ ชัดเจน โอ้น่ารักเว้ย <laughs> น้อยจังตอนที่1เหรอเอ้ยตอนที่2มาแล้วว่ะ อ๋อนี่ไง แม่แอบดู คุยกับใครเนี่ย แม่ก็เป็นห่วงนะ ถอดแบบมีถอดแบบวาดรูปมาด้วยใช่ไหม ตอนที่7 ถึง 10 นิ้วครับผม ปั่นงานเร็วใช่ไหม อุ้ยมึงเขียนเร็วมาก เหี้ยพระเอกเขียนเร็วมากเฮ้ยยังจะมาเร็วไปไหน อะไรนี่เจ้าหมอนี่ <coughs> จากคนนี้พูดถึงเรื่องซูโม่แล้วผม ยังดูใหญ่เลยเว้ย อ๋อเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันแล้ว ฝนตกเหรอ อ๋อเสียงพัดลมไม่ใช่ตกใจ พ่อก็สงสัยว่าคุยกับใคร เซอร์วิสอีก มาแก้วมา ไหวชิป 40มึงโหดมาก อะไรของเขาเนี่ย มี skill พระเอกตั้งแต่ต้นฮะ skill อะไรครับปั่นงานขั้นเทพนะ ไม่ปั่นงาน40 ตอนเร็วมาก กูยังไม่ได้คิดเท่านี้เลยนะ ก็ไม่ใช่ของบุกามาสมัยนี้ <laughs> โดนแซวผลงานแรก กูก็เจอมาแล้ว <laughs> กูเจอมาแล้วกูก็เลยอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อุ้ยส่งเรียบร้อยครับผม โอ้ยเจ็บอ่อมทำอะไรมาเนี่ย เขียนนิยายจบแล้วเหรอ นั่นไงโปรโมทสไลด์อะไรทางอ้อมอีกแล้วมึง <coughs> อวสานแล้วเหรอ เสียดายจัง อ่ะทำอะไร ปัดฝุ่นเลยเว้ย ข้อความเข้าครับ อะไรวะ วาดลูกใช่ไหมนั่นไง งอ เยอะ <coughs> ผมพูดกับพ่อไปพ่อไม่รู้เรื่องเลย เหรอ พ่อก็งงดิ <coughs> พ่อขำไหมล่ะ อะไรวะ เฮ้ย คือเขียนนิยายวะ เอากะ พ่อใจดีมากครับ โอ้ กินน้ำแป๊บ เจ็บคอนี่ไงเครื่องที่ใช้อยู่นะฮะ เจ็บคอฮะตรงนี้ งั้นแล้วเหรอ เจ็บคอตอนนี้ โอเคฮะ นี่ไงมันเองฮะ อ๋อ นี่ฮะ แต่แยกมาเรื่อยๆนะเล่ม4ปัจจุบันยังไม่มานะผม ไม่รู้เลยเดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกที แต่ว่าผมเก็บตังค์ซื้ออันนี้ฮะ ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะฮะ แผ่นบูเล่ไม่รู้จะขายได้กี่แผ่นนะไอเรื่องพวกนี้นะ แต่รีเคเตอร์ผมดับวืบเรียบร้อยนะเพราะว่า ไอ12ตอนน่าจะเกิน3,000นะรีเคเตอร์ ผมว่าจะเกินฮะเกินแน่นอนนะ หรือจะเป็นนี้ นิด <laughs> ไม่ใช่หน่อยนิดนะครับผม นักศึกษาละ นักศึกษาแล้ว <laughs> โกหกเป็นฮะซีรีตอนนี้ เรียนอยู่7 ขวบแล้วเก็บตัวยิ่งกว่าแม่ <laughs> ขอบคุณมาก ไอ้นี่16ฮะซากิริ7 ขวบฮะเก็บตัวยิ่งกว่าแม่นะ เก็บตัวยิ่งกว่าแม่ <laughs> เขียนตรงๆเลยเนาะคนเขียน พระเอกก็เศร้าอุ๊ยข้อความเข้าครับผม การผจญภัยกับมาซามุเนะฮะ เอาวะ ใจร้าย เสียจ้า <laughs> หน้าร้อนเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับผมตอนนี้ แม่อุ้ยอุ้ย ขนาดแม่ยัง service สุดยอดมาก ไม่เป็นไรฮะ โอเคจังอ่ะ โอ้โห เอา skill มาจากแม่แท้ๆนะฮะผม มันเหมือนในนี่เลย ไฮฟูริ ใช่ไหมผมว่าถูกอุ้ย พูดงี้ไปเลยยิงไหน มาจากไหนเหรอ นะ คนมองหน้าก็แม่แหละ ฉันเหรอ วันลูกเมื่อกินวันไรแม่งโคตรเหมือนเลยให้มาสอนไหม ไม่เป็นไร อ่ะ เหรอเก็บตัวยุ่งกับแม่นะ <laughs> โคตรโหดเลย หน้าร้อนนะตอนนี้ ร้อนจริงเสียจ้า <laughs> เดินเล่นดีกว่า อุ้ย โทรศัพท์เข้าฮะ ถามตรงๆเลย ส่วนคนที่ใช้โทรศัพท์นี่ มันก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะประเทศไทยที่เจอโขบๆแล้ว <laughs> เจอดูภาษาด้วยโทรศัพท์โขบไปละ โหดไหมเห็นอยู่เห็นอยู่ผมไม่บอกว่าผมเรียนไหนฮะไป search ในห้องส่วนตัวผมก็ได้ อ๋อเข้าใจฮะ ผมชอบการเขียนนิยายครับผม เหรอเออเซอร์ครับผม มา เป็นไรเฮ้ยซากิเป็นไร เฮ้ย ซากิริไปโรงเรียนว่ะอ๋อแม่ป่วยอยู่ <laughs> แม่ตกใจเลย แม่ตกใจช็อกตายจบอวสาน <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้โหฤดูใบไม้ผลิ ยันหน้าหนาวอีกที กลับมาหน้าร้อนโอ้กลับมาฤดูใบไม้อันนี้ใบไม้ผลิอันนี้เมื่อกี้ใบไม้ร่วงอันนี้ใบไม้ผลิโอเคเรียนจบแล้วนะผม ฤดูใบไม้ผลิน่าจะเป็นช่วง น่าจะเป็น summer เอ้ยไม่ fall fall น่าจะเป็น fall น่าจะเป็นช่วง fall อะไอ้ฤดูใบไม้ร่วงน่าจะเป็นช่วง fall มั้ง ไอ้ใบไม้ผลิอะใบไม้ร่วงน่าจะเป็นช่วง สปริงน่าจะประมาณนี้มั้ง สปริงไม่ก็ fall ไอ้พวกใบไม้ผลิใบไม้ร่วงอะ ช่วงไอ้หน้าฝนกับหน้า summer อันนี้ผมนับอยู่หน้าหนาวอะหน้าหนาว ก็หน้าหนาวช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยแล้วกดได้ครับกดได้ใช่ไหม ส่งนี่อันนี้จากตอน OP นะฮะ นี่จาก OP ครับผมข้อความเข้านะฮะ มา ชอบวาดรูปเหรอ ทำไมอยู่ล่ะ ตอน5 โมงแล้ว แม่นะฮะ แต่ก็ดีแล้ว เอาจริงว่ะ พูดอะไรของเขาเนี่ย ชอบไก่อ่อน แต่เบอร์มืออาชีพไม่ได้หรอ อาจจะจริงไว้แม่แต่งงาน10 ตอนภายในวันเดียวมึงโคตรโหดนะฮะ skill ปัดงานขั้นสุดยอดนะ โคตรโหดไหมล่ะ แต่ผมก็ทำได้แต่ผมคงไม่คิดเท่าในอีหานี่นะ เดี๋ยวเจอว่าเลสีหน้าผมมึงจะรู้ว่าเป็นไงฮะ <laughs> เดี๋ยวจะให้อ่านนะแต่ละมือ สุดยอดมากเดี๋ยวลองให้อ่านดู1 ปีมันนี่สนุกมากเลยนะ1 ปีน่าจะเป็นช่วงใบไม้ผลิอะเนาะ ใกล้เข้าสู่หน้าร้อนน่าจะเป็นสปริงฮะสปริงชัวร์ละ สปริงครับสปริงสปริงฤดูใบไม้ผลิฮะ สปริงนะสปริง เพราะมันใกล้หน้าร้อนสุด <laughs> ไม่สปริงก็ fall ครับผมไม่เข้าใจ มาทำด้วยกันสิ เอาวะ ไอเชียไอฉันขอรับรองเลยครับผม เอาว่า มาคาตาเข้าใจแล้วผม อ้าว what อ้าว ทำไมอ่ะ อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นของสองคนนะฮะ หน้าแดงก่ำเลยวะ ร้องไห้เปล่า ร้องไห้เลยวะ ถ้าคู่ร้องไห้ <laughs> แล้วสองคนนี้มันรู้เรื่องได้ไงว่าตอนโตนะฮะมีซากิริยูคนเดียวนะฮะ ไม่เคยเห็นหน้ากันสักวันนะฮะ และตอนนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของสองคนพี่น้องนะผมที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะฮะแต่งงานก็ได้นะโอเค งั้นไว้เจอกันนะ ไว้เจอกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของสองคน คือจุดเริ่มต้นของเล่มหนึ่ง <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้นะ สู้ จริงๆแล้วไม่หานี่เล่ม6อะ มาผมอุ้ย อุ้ยแม่ ว่าและรอยยิ้มนี้เกียรติสกินแม่สอนหนูว่าลูกที่สิอุ้ย แม่ช็อกตายอีกรอบ <laughs> กูเช็คแล้ว <laughs> อาร์เบอร์สตูดิโอครับผม อากิฮาบาระครับผมนี่เมืองในตำนานฮะ เมืองในอนิเมะครับผมชัดเจนมากฮะ อากิฮาบาระครับผม อากิฮาบาระมีแน่นอนก็คือ maid ครับผมแล้วก็กาชาแน่นอนนะไอ้นี่แน่นอนครับผมมีแน่นอนนะครับ maid อากิฮาบาระครับผม มีอย่างงี้ชัวร์นะ จะไปจังเลยประเทศไทยก็มีนั่นไงแล้วมีคนตัวโควิ่งอะชัวร์ครับผม <laughs> อากิฮาบาระไม่สุดยอดอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีงานแสดงอนิเมะนั่นแหละที่สิ่งที่กูอยากไปบ้างแต่กูไม่เคยไปกูได้คิดได้ฝันกูอยากไปญี่ปุ่นแต่กูไม่ได้ไปแล้วอ๋อนี่ไง ค่ายนี้เปิดในไทยก็มีง่ายเขียนนิยาย ไอ้เรื่องมันกะมึงล้อเลียนน้องสาวนะ ใช้จีนแล้วอาจารย์มันกะ มาป่าเสียเงินก็ได้โปรโมทว่ะ โหเล่มเยอะว่ะรู้สึกว่าพวกเราดีซีโร่ก็มากูเห็นอยู่ ตาดีเว้ยตาดี กูตาดีสัตว์ กูตาดีสัตว์กูเห็นอยู่เลยดีซีโร่ ตาดีเว้ย เอาวะ ไอเรื่องที่รุ่นพี่มาสายเขียนมันก็ได้รับการโปรโมทจากที่นี่ด้วยว่ะ นี่ไง ตอนนี้ได้พบกับรักแรกพบทำไมเขียนอย่างนี้วะ น้องสาวเขินจัง ตอนนี้ใกล้จะจบเล่ม4แล้วใกล้จะจบเล่ม3แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนหน้าจะเริ่มเล่ม4เปล่ายังไม่รู้เลยนะความมั่นใจสมัยก่อนอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ พ่อ คิดถึง ไอ้เหี้ย คิดถึงเลย คิดถึงพวกมึงมาก เพลงหันมาหน่อยหันมาหน่อยมึงหันมาหน่อยเยี่ยมนั่นแหละขอบคุณมาก โอเคเพลงเปิดครับเพลงปิดฮะ กูคิดถึงพวกมึงมาก จบแล้วมั้ง ยังไม่จบฮะ อุ้ยเดินออกมาครับผม เฮ้ย <coughs> เดี๋ยวว่า ไหวไหมเนี่ย เหมือนเป็นลมตายเลยซากิริเอ้ย <coughs> เอาวะ เราอ่านเลยว่า จะกลับบ้านนะพี่ ดีๆได้รีบเป็นเรื่องเลยนะอ๋อน่ารักว่ะกลับแล้วซากิริ เข้ามาก่อนเรื่องมันกะเสียงคือคาสุดๆไปละ คนชื่อมันนั้นจะรู้แล้วแหละ เอาวะกลับปันตำนานโลกเดินนะ ได้ กีตาเอเดได้ชิกิ ไว้เจอกันนี่ไงเราฝ่ายสองคนได้ไปเจอกันแล้วครับผม จากเรื่องในอดีตสู่เรื่องปัจจุบัน เป็นฝันไว้ล่ะ จับมือกันเลย ได้ดาดาลือ ทางนี้ก็ด้วย จบครับผม โอเคฮะ ตอนต่อไปเทศกาลโรบากะไอ้ลางสังหรณ์ไม่ดีแล้ว <laughs> มันพูดลางสังเทศกาล ลางสังหรณ์ไม่ดีครับตอนหน้ากับตอนจบของไอ้โรบากะเซนเซครับผมขอไปสวัสดีก็ตอนแล้วกับพบแบบพับได้กับไอ้โรบากะเซนเซครับผมกับตอนจบโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ